ยิบพากิน
พากิน
อยากไปถ่ายรูปตรงนั้นมากเลยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นกินอะไรกันสองคนข้างหลัง
นี่
อะไรอ่ะ
โอ้ไหนๆแบ่งบ้างแบ่งแบ่งหน่อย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 
ทองม้วนนายช่าง
โอ้
สองบนนายช่างด้วยนี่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 
นี่เหรอ
ขนม
ทองม้วนใน
ช่างกรอบ
หอมอร่อยทุก
ทุกวัน
เอากัน
ครับเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์เจ๊แพมกันเนาะใช่ไหมไปเซอร์ไพรส์
ใช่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 ครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปบ้านเจ๊นะฮะ
พี่แพมกันเนาะ นี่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 สาวๆไปเซอร์ไพรส์เจ๊ครับ
แม่แพม เจอแน่
โดนด่าว่าสัตว์ไม่บอกกู มาแม่งหน้าเหมือนศพเลย
อันนี้เราเดี๋ยวเราจะไปซื้อไพ่เจ๊นะเข้าไปซื้อของในซุปเปอร์ชิปกันก่อนเดี๋ยวไปดูกันว่าเราซื้ออะไรบ้าง
กลับมาเข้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 าไปดูข้างใน
ไปค่ะ let's go
ผักบุ้งผักบุ้งเดี๋ยวไปนั่งเคี้ยว
ผักบุ้งแกกินผักบุ้งเหรอ อันนี้ไหม
อะไรอ่ะ
บ้านแกไม่มีข้าวสารเนี่ยเออเอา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 ข้าวสารมาให้แกไหม
แกแกไม่กิน
อันนี้เป็นข้าวเหนียวแกแกน่าจะชอบใช่แกน่าจะชอบนะ
แกกินแกกินแต่ส้มตำ
ทำอะไรอ่ะ
ทำ
ส้มตำ
ฮะ
ซื้อของมาดีได้ทำส้มตำ
งั้นก็ซื้อเลย
จริงเหรอ
ซื้อเลย
เออ จะไปปั่นทำกัน
เออปลาร้าไหม
บาลาบ้านแกมี
เออ
อ่าจัด
ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องซื้อ
เดี๋ยวโดนด่าไหมพวกมึงไม่ซื้ออะไรเหี้ยอะไรมาเลยเหรอมึงจะกินบ้านกูหมดเลยเหรอเออ
มึงมานั่งกินบ้านกูฟรีๆ ยังไงเดี๋ยวเราเลือกวัตถุดิบกันก่อนนะไปทำส้มตำเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจีนะครับ ตอนนี้สาวๆจ่ายตังค์กันเลยคิดเงินกันเลย
ใช่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปคิดตังค์ที่เจ๊นะครับ
ได้ของกันเลย
นี่
หนึ่ง
โอเคฮะตอนนี้คือ เรามาถึงบ้านหน้าบ้านเจ๊แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์แก
นั่นคืออะไร
อันนี้คืออันนี้คือดอกไม้เอามาให้แกครับผม เสียงดังครับเดี๋ยวเราไปกันนะ ไม้ให้แกครับซื้อมาตั้งใจซื้อมามากครับ
ดอกไม้ให้คุณใช่ไหม
รถแกครับมีรถแก โอเคเดี๋ยวเราแอบกันก่อนนะ
เขาให้เราแอบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบ
ฮะ
เดี๋ยวเราแอบถ่ายกันก่อนนะ
หา
เดี๋ยวเราให้ ให้ตาต้ากับน้องมิ้นนะ
ไปเหยียบกับระเบิดก่อน
ใช่ใช่
ไปเหยียบกับระเบิด อีพวกเหี้ยมาเลยคำแรกพวกเหี้ย
มาแล้วครับมาแล้วเจ้าของร้าน เดี๋ยวเราเข้าไปฮะไปไปไป มาแล้ว
ไม่เดียวแล้ว
เร็วฮะเร็วนี้
ไม่เดียวแล้ว
No. Okay.
ว่าแล้วไอ้เหี้ยมาแน่นอน
เข้ามาเร็วหมาจะออกไอสัตว์เด็ดแม่มึง
ไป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 เข้าไปเข้าไปเข้ายัดแม่
มาเซอร์ไพรส์กูแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
เจ๊เรามาให้เจ๊นะเจ๊
เซอร์ไพรส์เหี้ย
เจ๊ดอกไม้ให้เจ๊
ทิ้งดอกไม้ เพียงไปแล้ว
บ่นอีกแล้วฮะ
โอ้บนเราเขาเราเรามาทันพอดี
ใช่คนแก่อย่างเงี้ยบ่นบ่นบ่น
บ่น
นี่บ้านหมาหรือบ้านคนอ่ะ
คน
บ้านหมาไอสัตว์
แล้ว
แม่ ซื้ออันนี้มาทำส้ม ทำให้กินหน่อย
ทำทั้งทีทำ
เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวแล้ว เป็นไรเนี่ย
เออเป็นไร
เดี๋ยว
เป็นไร
เนี่ย
กูยังไม่พอเดี๋ยวกูเปิดไฟให้จะได้เห็นหน้ากูชัดๆอ่ะอ่ะเอามานี่เอามาในบ้านนี้
เจ๊เป็นไร โอเค
เดี๋ยวกูเปลี่ยนชุดกัน
มาทั้งทีกวาดขยะอีก
ผันพลือ
ว่า
เจ้าของบ้านเนี่ย ขี้ด่ามาก
ไม่นึกว่าออฟลูกค้าอยู่ไง
โอ้กูตกใจ
นี่เราอยู่กับเจ้าของบ้านนะนั่นก็คือเจ๊แพมนะฮะนี่เลย
ครัวแม่จันไร
มารับเข้าครัวแม่จันไรนะคะเปิดร้านค่ะวันนี้ จริงๆจะปิดร้าน แต่หมาจะมารีวิว ก็เลยต้องเปิดร้านรีวิวให้สำหรับร้านแม่จันไรนะคะเดี๋ยวก่อนเมนูแรกร้านนี้ต้องมีนะคะขนมจีนน้ำยาอีสานค่ะ ไม่มีหมู เนื้อปลาล้วนๆนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาแน่นๆค่ะเราคัดของดีมาทำอร่อยมากเดี๋ยวกินให้ดู
อร่อยจริงจันไรจริงใช่ไหม
จันไรจริงอร่อยจริงอ่ะดูผักเน้นๆ
ไม่ต้องไหนเลยมาก
อื ม ขอกลืนก่อน อร่อยมากค่ะอร่อยมากต้องชิมนะคะนี่ฝีมือคนอีสานแท้เด้อจ้า
ไม่จันไร
อันนี้นะคะส้มตำร้านแม่จันไรนี่นะคะเป็นตำอีสานตำปลาร้าอีสานกุ้งสดเนาะค่ะเนาะทะเลสดข้าวคัดเลือกวัตถุดิบมานะคะหากินที่ไหนก็ได้เพราะว่าต้องมากินที่ร้านแม่จันไรเท่านั้นสูตรนี่คือว่าแบ่งปันมาได้อีหลีค่ะเพราะว่าน้ำปลาร้าเขาก็ใส่แบบของอีสานแท้ชูรสกับไส้นิดเดียวขนมจีนเขาก็สร้างมาจากอีสานนะคะจังไดกะซอยซอยซิมได้เด้อจ้าร้านเปิดทุกมือจ้าในส่วงแรง
จันไรจริง
เอาพ่นไฟหน่อยพ่นไฟ
โอ้
เผ็ดน้ำตาไหล
เดี๋ยวไหมยิ่งกินน้ำนี่มันยิ่งคอมโบกันโอ้
ใช่ใช่ใช่
ลืมตาไม่ขึ้นแล้วนี่น่ากินน้ำเลย
ดูพริกนะ
จริงๆอ่ะเขาบอกกินเด้กับน้ำเย็นน่ะ
มันนะ
สูตรเขาสิบอกกินกับน้ำเย็นกินน้ำอุณหภูมิห้องจ้าคุณกับสิบอกเผ็ดคุณจะกินได้เรื่อยๆนะคะ
ผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่จังไรนะฮะ
ไม่เป็นไร
<laughs> เชิญเรามาบ้านนะครับผม
เรียกกันชื่อคุณ
ขอบคุณมากครับเจ๊นะฮะเนี่ยเราพาสาวๆมาด้วยนะฮะแล้วก็เชฟ
อ่าขอบคุณขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับ
ที่มาอุดหนุนแม่จันไลวันนี้นะคะ ไม่ได้จ่ายตังค์กันเลยสักคนค่ะ
ทีนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะบ๊ายบายครับผม
บา
ยูบาย
ย
ยิบพากิน